ซูซาน เวลาดอง คลิปนี้มาพบกับเรื่องราวของศิลปินสาวงามนางแบบ และความเป็นอมตะ ผมนำมาจากบทความของรองศาสตราจารย์นิโคเลระเด่นอามัดนะครับ ท่านเขียนไว้บน เฟซบุ๊ก ของท่าน ซูซาน เวลาดอง ชื่อเธออาจจะไม่คุ้นกันมากนักนะครับในวงการศิลปะ แต่เป็นที่รู้จักมักคุ้นกันในสังคมทั่วไป ในนามสาวงามนางแบบแห่งมองมาด ผู้มีชีวิตผกผันและโผผิน ผู้ไม่ยินยอมให้ชะตาถูกกักอยู่ในกรงทอง ชีวิตของเธอถูกตีแผ่เป็นนวนิยาย เชิงชีวประวัติขายดีในยุคต่อมานะครับ และถูกแปลงเป็นบทละครที่ฮอตในยุคหนึ่ง หรือแม้แต่บทเพลงคลาสสิกบางเพลงยังอิงชีวิตรักของเธอด้วยใจถวิลถึงเสน่หาอันเร่าร้อน ซูซานเติบโตภายใต้การเลี้ยงดูของแม่ที่ไม่เคยรู้จักพ่อมาตั้งแต่เกิด มีฐานะยากจนนะครับ จึงใช้ชีวิตในโรงเรียนเพียงแค่อายุ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น หลังจากนั้นก็ต้องออกมาผจญกรรมหาเลี้ยงชีพช่วยตัวเองแบบปากกัดตีนถีบ ตั้งแต่ทำงานในโรงงานทำหมวกสตรี ร้านทำพวงหรีดและพนักงานขายอีกมากมาย อะไรที่พอจะได้เงินเลี้ยงชีพเธอยอมทำทุกอย่าง และงานที่เป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำในวัยที่เริ่มเป็นสาวที่เริ่มฉายแสงความงามต่อหน้าผู้คนมากมาย ก็คือเธอเริ่มฝึกและได้เป็นนักกายกรรมที่แสดงประจำกับคณะละครสัตว์ที่มองมาด และความสวยทั้งหน้าตาและเรือนร่างสมส่วนงดงามของเธอนี่เองนะครับ ได้เป็นแม่เหล็กดึงดูดสายตาศิลปินมากหน้าหลายตา ทั้งที่อยากได้เธอมาเชยชมและเป็นนางแบบ โชคชะตาได้พลิกผันชีวิตเธออีกครั้งเมื่อเธอประสบอุบัติเหตุจากการแสดงกายกรรมผาดโผน จนเธอต้องพักรักษาตัวและเลิกเล่นกายกรรมไปในที่สุดนะครับ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อชะตาของตัวเอง โชคดีที่ศิลปินหลายคนยังต้องตาต้องใจในเรือนร่างและใบหน้าอันงดงาม ประกอบกับแววตาที่แฝงด้วยจริตมายาอันเย้ายวน เธอได้กลายเป็นนางแบบของศิลปินในมองมาดหลายคนทั้งระดับ Nobody และ Somebody ศิลปินที่ทำให้เธอได้กลายเป็นภาพจิตรกรรมอมตะได้แก่ออกุสต์ เรนัวและ ตูลูส โลเทค อาชีพนางแบบของเธอช่วยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงกับอันตรายเหมือนเช่นกายกรรม แต่สิ่งที่ได้มากับชีวิตที่สุขสบายกับสังคมศิลปินทำให้เธอเริ่มใช้ชีวิตแบบโบฮีเมียน ทั้งชีวิตกลางคืนเหล้า และเซ็กส์ นินทากันว่าเธออาจจะควงกับศิลปินนักเขียนกวีนักดนตรีแบบไม่ซ้ำหน้า มานั่งกินดื่มและเต้นรำในสถานเต้นรำและคาบาเร่บนมองมาด เป็นนางแบบและสาวสังคมที่ฮอตสุดในยุคนั้น ในที่สุดเธอก็ตั้งท้องโดยไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อนะครับ และต่อมาเธอก็ได้ลูกชาย สิ่งดีๆที่เธอได้จากศิลปินก็คือความชอบในงานศิลปะ และได้ใกล้ชิดกับเอสกาจนกลายเป็นศิษย์เอกที่ขยันขันแข็ง สามารถสร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ยอมรับในที่สุด ผลงานของเธอมีทั้งวาดเส้นดินสอสีชอล์กและสีน้ำมันนะครับ ผลงานของเธอเป็นที่ต้องการของนักสะสมโดยเสน่หาที่มีทั้งเนื้องานและตัวเธอเอง ผลงานมีลักษณะผสมผสานของศิลปินระดับบรมครู ทั้งเดอกา ตูลูส โลเทค และปิกัสโซ เหตุเพราะเธอไม่ได้เรียนศิลปะโดยตรงจากสถาบัน แต่อาศัยความรักศิลปะและการเป็นนางแบบให้กับศิลปินดัง จึงต้องใช้วิธีการที่เรียกครูพักลักจำจนได้ดี ชีวิตส่วนตัวของเธอมักจะถูกนินทาจากพวกแสลงกามว่าสัมซนมากชู้หลายผัว บางคนเปรียบเทียบกับมาดามบัตเตอร์ฟลายแห่งราชสำนักฝรั่งเศสกันเลยทีเดียว หากแต่เธอก็คือสาวโบฮีเมียน ผู้รักอิสระ ผู้พร้อมจะโผผินจากอกศิลปินไปพบรักใหม่กับกวี จากกวีสู่อ้อมอกนักเขียนและนักดนตรี หรือแม้แต่คนรวยๆระดับนายหน้าสต็อกโบรกเกอร์ที่สามารถอุปถัมภ์ให้เธออยู่อย่างสุขสบายในกรงทอง แต่เธอต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระตามแต่ใจอยากใฝ่คว้า และเธอก็ได้อย่างที่มุ่งหวังทุกอย่าง เงินศิลปะผู้ชายความรัก และอื่นๆอีกมากมายสมกับที่เกิดมาเป็นสาวโบฮีเมียนตัวจริง ซูซาน เวลาดองมีชีวิตอยู่ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นช่วงเวลาของการเคลื่อนไหวของบรรดาศิลปินหัวก้าวหน้าที่เรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าเอวังกาดตั้งแต่อิมเพรสชันนิสต์จนถึงคิวบิส เธอมีโอกาสได้สัมผัสกับ ชีวิตของศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายคน ตั้งแต่ออกุสต์ เรอนัว ตูลูส โลแทก เอสกาเดกา ปีแอร์ บอนนาร์ด จนถึงบาโบนปิกัสโซนะครับ จึงไม่แปลกอะไรที่จะเห็นแววอิทธิพลของศิลปินเหล่านี้ฉายอยู่ในผลงานของเธอ ที่เหนืออื่นใดก็คือเสน่ห์ความงามในตัวของเธอเองที่หลอมหัวใจของศิลปินหลายหลายคนให้ละลายไปกับสีที่ถูกถ่ายทอดบนผ้าใบกลายเป็นงานระดับอมตะและเธอได้เป็นนิรันดร์ในภาพเขียน ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์เนโคเละและเดนอามัดนะครับที่เขียนบทความดีๆไว้ให้ผมได้มาเล่าต่อที่นี่ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ฟังและชมมาถึงตรงนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ